สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาต่อกัน ในส่วนของเกมก่อน เกมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเรามีการเก็บลูกบอลละแต่ว่า ความต้องการเพิ่มเติมก็คืออยากจะมี เหมือนกับเป็นกรอบนะครับ เป็นกรอบเป็นทางให้ ตุ๊กตาของเราไอตัวบอลของเราเนี่ยตัวเนี้ย ชื่อบอลเนี่ย จะวิ่งไปตามกรอบนั้นนะฮะโดยที่ไม่ทะลุกรอบนะครับ เหมือนเกมคล้ายๆเกมเขาวงกตเก็บของอะไรเงี้ย แพ็กแมนอะไรเงี้ยนะครับ เกมแพ็กแมนคล้ายๆนั้นนะ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราผมจะมา สร้างกรอบก่อนนะครับ ในการสร้างกรอบ อันนี้ผมจะสอนเป็นแบบ basic basic ง่ายๆเลยนะครับ เราจะได้เข้าใจกัน คือยากกว่านี้ผมก็คิดไม่ออกอ่ะ จริงมันมีวิธีที่ง่าย หลายๆแบบนะฮะเดี๋ยวนี้จะ สอนเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมใช้กำแพง สีอะไรก็ได้ผมสร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเฉยๆสร้าง layer ใหม่นะครับ ชื่อว่ากำแพง layer นี้ อยู่ layer ที่1นะครับ ประมาณแถวๆนี้ กำแพงก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าหนึ่งเราต้อง convert เป็น movie clip นะครับ ผมเป็นให้มันเป็น W1 ครับ ball W1 สมมุติเราต้องการ เราต้องสร้างหลายๆอันใช่ไหมครับเราก็ copy มันออกมา copy นะครับ โดยการคลิก alternate นะครับ แล้วก็ลาก นะครับ หรือใครจะคลิกขวา copy แล้วก็ paste วางก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ก่อน ทุกคนสร้างกรอบไว้ก่อนนะครับ มาเดิน เราจะเดินไปประมาณแบบนี้นะ หรือใครจะทำเป็น จะทำแยกก็ได้นะวาดขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นต้อง Copy ตรงมาไป คือเราสามารถวาดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวก็ convert เป็น movie clip อีกทีนะ แต่ว่าคือเราจะแยกส่วนกันนะครับ เราจะไม่ทำแบบรวมๆแล้วก็มาตัดนะครับ เพราะว่าเวลาทำรวมๆ อย่างเช่นถ้าเราทำแบบนี้ แล้วก็มา convert นะ สมมติเราทำแบบนี้เรา convert ปุ๊บ มันก็จะเป็น movie clip ที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเวลาเราทำให้มันชนแล้วมันไม่ทะลุขอบ มันจะไอตัวการ์ตูนเราจะเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ากรอบของ movie clip มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมของมัน โอเค งั้นเราจะแยกเป็นส่วนแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีที่ผมคิดได้ง่ายที่สุดตัวนี้ อันดับแรกตัวนี้เราก็ convert เป็น W W2 แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นชื่อของ symbol ไม่มีปัญหาอะไร ปุ๊บ ตอนนี้ละ แต่ instance name เราต้องไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้อาจจะชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็น instance name ปุ๊บ เราจะไม่ควรให้มันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอย้าย เจ้าตัวลูกบอลนะครับ ตัวการ์ตูนของเรา ตัวการ์ตูนของเรา เดี๋ยวเราดึงมา ผมจะเอาไว้ตรง นี้ ไว้ตรง เดี๋ยวขอจัดตัวการ์ตูนก่อนนะ ตัวการ์ตูนผมจะมาเริ่มไว้ตรงนี้แล้วกันครับ โอเค มันไม่มีทางไป เดี๋ยวเรามาจัดอีกที กำแพงนะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถจัดได้ทั้งหมดสมมติให้เป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ก็มาได้นะครับ ตรงนี้ก็มาได้ ไปได้หลายทาง แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถไปได้ทุกที่ละ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา coding นะครับ ตอนนี้เราสร้างกำแพงละ ทุกอันต้องมีชื่อนะครับ ผมจะใส่ตามผมก็ได้นะ ทุกคนใส่เป็น W เอา W1 นะครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 มันมีอยู่ 8 อันนะครับ ทุกคนใส่ชื่อไม่ต้องเรียงก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้ชื่อนั้นไม่ซ้ำกัน เรียงเป็น 1 2 3 นี่ 4 คือว่าเราจะใส่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเรียง แต่ว่าขอให้อย่าให้ซ้ำกัน อันนี้คือ W5 1 2 3 4 5 นี่คือ W6 เป็น W7 W8 นะครับ โอเค เราได้ละ ตอนนี้ ต่อไปเรามาดูโค้ดตรงฟุตบอลนะฮะ บอลเราก็จะมีชื่อนะ เป็นบอล ตอนนี้พวกเหล่านี้มีชื่อนะครับ W 1ถึง8นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกัน โค้ด เดี๋ยวผมขอลบออกก่อน มันเป็นโค้ดที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะครับ test เมื่อกี้นะครับ มันเป็นโค้ดเก่าที่ผม เอาไว้ test นะครับ เดี๋ยว เราจะมาทำความเข้าใจกับโค้ดที่ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ มันเป็นโค้ดที่ผม ทำไว้แล้ว ไม่ต้องพิมพ์เยอะ เดี๋ยวจะอธิบายไปก่อน จะอธิบายโค้ดบางส่วนก่อนนะครับ พอผมใส่ตรงนี้อยู่ในวงเล็บของตัวนี้นะครับ เราดูวงเล็บเปิดเล็บปิด อันนี้ผม คอมเมนต์กั้นไว้เฉยๆไม่ให้ได้งงกัน ก็คือโค้ดก็คือ มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เดี๋ยว เอา else ลงมาก่อน อันนี้โค้ดของเราก็คือW1 ก็คือกำแพงของเรา นะครับ กำแพงของเราตัวเนี้ยเวลา มันถูกชน ถูกสัมผัสได้อะไรก็ตาม มันก็จะเข้ามาในเงื่อนไขใช่ปะเงื่อนไขมันก็จะมี left right อะไรเนี่ย ซ้ายขวาขึ้นลงสมมติ มีการชนเกิดขึ้นเข้าเงื่อนไข ตรงนี้ก็คือเมื่อ ลูกศรขึ้นแล้วไปชนกับ ตัววัตถุของเรา มันก็จะมีการ ตัวบอลเนี่ยก็จะขยับออกไปนะครับ เมื่อชนเข้ากับด้านซ้ายมันก็ขยับออกไป นี่ก็ขยับออกไป สมมติเรามี 8 อันใช่ไหม เรามี 8 อันเราก็ต้อง Copy ทุกตัวเลยนะครับ มี 8 อันเราก็ต้อง Copy เราก็วาง แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแค่เฉพาะตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น 2 เดี๋ยว Copy ก่อน แต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีที่ สั้นกว่านี้ แต่ผมเดี๋ยวอยากให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปงงกัน8 อันโอเค ครบแล้วนะครับ 8 อัน เดี๋ยวผมลองทดสอบนะครับ เมื่อ วิ่งกันไป มันจะชนละ ไม่สามารถที่จะ ไปได้ โอเค ปึ๊บ เก็บ โค้ง ชน นะฮะ ไปไม่ได้นะครับเนี่ย โอเค เราก็จะ ตอนนี้เราก็จะได้ละ แต่ก็คือถ้าใคร มีความสามารถในการมองโค้ดยาวๆแบบเนี้ย แล้วไม่เวียนหัวก่อนก็สามารถก๊อปวางแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะ ความจริง พอเก็บครบมันก็จะ กลับมานะครับแต่ปุ่มตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่โค้ด เดี๋ยวจะใส่ให้ทีหลัง โอเค ตัวนี้เราได้แล้ว สมมติเรามีกำแพงทั้งหมด 20 ชิ้น เราก็ต้อง Copy แบบเนี้ย 20 ชิ้น แต่ชื่อมันควรไม่เหมือนกันนะครับ มันควรจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะ error นะครับ เนี่ยชื่อ instance name นะครับ ตรงไม่เหมือนกันนะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ มันสั้นนะครับ มันสั้นขึ้น ก็คือเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโค้ดนิดนึง เราต้องมาสร้างฟังก์ชันนะครับ สร้างฟังก์ชันเพื่อ func โอ้ย เดี๋ยวผมจะมา สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า hit test นะฮะฟังก์ชันนี้นะครับ เรามาสร้างฟังก์ชัน แล้วก็เราจะ ใช้โค้ดเพราะโค้ดพวกนี้คือโค้ดที่เหมือนกันนะครับ เอาเฉพาะตรงนี้นะครับ อยู่ในกรอบ โค้ด ทุกตัวของ มันจะเหมือนกัน ซึ่งเราจะ ทำให้ง่ายโดยการใช้ฟังก์ชันเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องลองก่อนนะครับว่าโค้ดมีปัญหาไหม ลบไปแล้วเราจะเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ คือเราสร้างไว้ที่เดียวแล้วเราเรียกใช้มันนะ คือมันเหมือนกันนะโค้ดการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ เรียกใช้แบบนี้ คือเมื่อกี้ที่บอกให้ copy ยาวๆก็เพื่อ ให้รู้หลักการนะครับว่ามันทำยังไง เพราะเดี๋ยวถ้าเรียกใช้ฟังก์ชันมาเดี๋ยวเกิดไปทำในรูปแบบอื่นๆอีกจะงงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าฟังก์ชันมีปัญหาไหม แค่นี้เราก็เรียกใช้ฟังก์ชันแล้วโค้ดมันก็สั้นขึ้นนะ เราก็แค่ copy แล้วก็วาง โดยการเรียกใช้ฟังก์ชันแค่ฟังก์ชันเดียวนะครับ ดูวงเล็บด้วยนะครับ ส่วนสำคัญนะครับวงเล็บ อย่าให้เกิน อย่าให้ขาดนะ โอเค test นะครับ เนี่ย โอเค ชนนะครับ ชน แค่นี้ก็คือการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ สั้นๆ หรือใครอยากจะ เขียนยาวๆก็ไม่มีปัญหาก็คือโค้ดเดียวกันนะครับทำงานเหมือนกัน ต่างกันแค่สั้นหรือยาวนะครับ เดี๋ยว ผมจะมา ใส่ ปุ่มโค้ดปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ด เรามาเริ่มใส่โค้ดปุ่มนะครับ เพื่อกลับไป movie clip on release นะครับ Go to and stop go to and stop ทำเฟรมที่1นะครับ ลองเทสก่อน ตรงด้านล่างนะครับ เราไม่ได้ใส่ขอบนะ เวลาเนี้ยมันจะหลุดขอบใช่ปะ โอเค อย่างเงี้ยเราก็จำเป็นที่ต้องใส่นะครับ แต่ว่า ก็ใช้โค้ดเดิมนะครับ นี่คือกลับมา ทำเฟรมที่1เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ขอบหรือว่ากำแพง ในการ เดินของตัวละครได้แล้วนะครับ ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ